ความ รู้สึกเมื่อวันที่ข้ามฟากนะฮะ ตอนนั้นเขามีวันรับน้องใหม่ นะพวกเราก็ข้ามเรือจ้าง ไปขึ้นที่ท่าน้ำ Siriraj นะ แล้วก็เดินขึ้น ในท่าเรือ Siriraj ไปผ่านตึกพยาบาล แล้วก็ไปที่ตึกอำนวยการนะฮะ เข้าไปข้างใน เพราะตอนนั้น Siriraj ก็ยังมีตึกวอร์ดเพียง สามวอร์ดนะฮะแล้วก็มีตึกรังสีอะไรอยู่หน่อยนะ ก็ ความรู้สึกเหมือนบ้านนะครับ คือมีแต่ความอบอุ่น บรรดาพี่ที่มารับ ก็ รุ่นตั้งแต่ เป็นเขาเรียก senior house นะฮะคือว่า เป็น house แล้วก็เป็น senior house หลังจบแพทย์ แล้วก็มีเรียกว่า senior house อาวุโส ประทับใจมากวันคือวันปีใหม่ปีแรก ที่ อาจารย์หมออวย กับอาจารย์หมอสุดนะฮะซึ่งเป็นปรมาจารย์ ที่พวกเรา ทั้งเคารพรักแล้วก็กลัว นะฮะเพราะโดยเฉพาะยิ่งอาจารย์หมออวย ท่านก็เอาจริงเอาจังแล้วก็ อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดุ นะแล้วอาจารย์หมอสุดก็น่ารักมากนะ ทุกคนก็รักท่าน ผมยังจำได้ว่า วันหนึ่งเรียนอนาโตมีเนี่ย แล้วก็เผอิญ มีการแข่งรักบี้ที่สนามกีฬา ก็แพทย์คณะแพทย์รักบี้แพทย์ก็แข่ง ผมก็เลยจะไปดูนะฮะผมก็สนใจทางกีฬา ก็พอทำเสร็จเราเราบ่ายสามโมงซึ่งที่จริงมันต้องเรียนถึงสี่โมงครึ่ง เราก็ย่องย่องย่องกันออกมา ก็เจออาจารย์หมอสุดพอดีที่ประตู พอท่านเห็นเราย่องย่องออกมาท่านก็เปิดประตูให้แล้วก็บอกว่าเชิญครับแล้วก็ เราก็ หน้าด้านนะครับก็เลยโค้งแล้วก็เดินออกไปไปเชียร์ รักบี้ของ คณะ แพทยศาสตร์นะครับผม ก็ยังจำได้ว่าอาจารย์รุ่นเก่าท่าน ทั้งน่ารักน่ากลัวน่าเกรงและท่านปฏิบัติตัวเป็นปูชนียบุคคลจริงๆนะครับ เราเมื่อเราเรียนต่อไปข้ามมาแผนกพยาธิวิทยา นะฮะอาจารย์คุณเกตุทัศน์ ก็ยังอยู่นะฮะ เราก็ได้เรียนกับท่านอาจารย์หมออนนท์สอนประสิทธิ์นะ จนกระทั่งเราข้ามฟากไปเรียนคลินิคอล ก็ได้เรียนกับ ปรมาจารย์ทางอายุรศาสตร์นะซึ่งผมยึดเป็นแบบอย่าง คืออาจารย์ประเสริฐกังสดาล นะฮะ ท่านเป็นหัวหน้าอายุรศาสตร์ในช่วงนั้น ท่านสั่งสอนผมมากนะฮะ ยังยังจำได้ตัวอย่างว่า ท่านบอกเป็นหมอต้องละเอียด ก็ผมคิดว่าอันนี้ทั้งหมดนี่ก็ได้จาก Siriraj นะ ก็ผมต้องขอขอบคุณ ทาง Siriraj นะครับที่ ได้ทำให้ผมมามีวันนี้และทำให้เรามีวิชายุทธอยู่ในวันนี้ ผมได้จาก Siriraj ทั้งสิ้น ขอบคุณมากนะครับครับ